Fortuner Legender จี อาร์ ตัว top สุดนะครับ ออกรถแค่ หนึ่งพัน บาทครับ เงื่อนไขนี้ให้เฉพาะ สิบ คนแรกที่กดไลค์ กดแชร์ และคอมเมนต์เข้ามาว่า
เอจัดให้
เออ นะครับ และโทรมาที่เบอร์ที่
ศูนย์หกห้าสองสองแปดเก้าเก้าศูนย์สาม
หรือแอดไลน์มาที่ แอท พี โอ พี เอ เค นะครับ ถามว่าออกง่ายไหมนะ ก็บัตรใบเดียว ซื้อคนเดียวไม่ต้องค้ำแถมอนุมัติ
ภายในวันเดียว
ว้าว สุดยอด นี่ Legender นะเนี่ย มันจะออกง่ายอะไรยังไงขนาดนั้นยังกับมอไซค์นะครับ แล้วเหมือนที่บอกนะ ใช้เงิน หนึ่งพัน ออกรถ โอ้โหนะครับ และเหมือนที่บอกนะ บางคนบอก เฮ้ย อะไรมันจะสุดขนาดนั้นป๊อป เนี่ยให้ดูรอบคันไปเลยนะ เออ ออปชั่นมีคลิปรีวิวเต็มแล้ว เดี๋ยวเขาเข้าไปดูใน YouTube Facebook TikTok นะครับ สามเหลี่ยมออโต้นะ คันนี้การันตีไม่มีชนหนักจมน้ำย้อมแมวพลิกคว่ำไฟไหม้กลับใหม่นะครับ แล้วก็รับประกันหลังการขายต่อจากศูนย์เลย สอง ปี สองหมื่น โลทั่วประเทศนะครับ อยู่ที่ไหนก็หายห่วง เพราะเราเซ็นถึงที่เอาไปส่ง
ถึงที่
ทั่วประเทศ โอเคปะนะครับ ใครสนใจรีบคอมเมนต์เข้ามา ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ